สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่น่ารักนะคะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by Lawan จากเยอรมนีค่ะก็วันนี้นะคะก็เพิ่งได้โอกาสนะคะออกข้างนอกอีกครั้งนะคะแต่วันนี้ขอเป็นเดินนะคะเพราะว่าจะได้ชมบรรยากาศในช่วงเย็นนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆพี่น้องนะคะไปเที่ยวเมืองErbachนั่นเองค่ะ ค่ะเมืองErbachนี่ก็เป็นเมืองเก่านะคะที่อยู่ติด กับเมืองพวกเรานั่นเองนะคะเพียงแต่ว่า คนละฟากถนนนั่นเองนะคะแล้วก็เมืองนี้ก็เป็นเมือง เก่าที่สวยงามแล้วก็จะมีปราสาทด้วยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะเป็นช่วงเย็นนะคะที่พวกเราออกจากบ้านนะคะเพราะว่าไม่ได้ออกจากบ้านมา2วันนะคะ เนื่องจากว่าฝนแล้วก็ลมนะคะทำให้อากาศหนาวเย็นนะคะแล้วก็สภาพที่เห็นณตอนนี้นะคะจริงๆแล้วเมื่อ2วันก่อนก็ยังมีใบเหลืองสวยนะคะพี่ติ๋วต่ายทำไม่ทันนะคะก็เลยออกมาวันนี้ไปหมดแล้วนะคะใบเหลืองที่สวยๆนี่ปลิวไปกับสายลมแล้วค่ะ ค่ะแล้วก็ช่วงนี้นะคะตะวันตกก็จะอยู่ที่ประมาณ5โมงกว่าๆนั่นเองนะคะแล้วก็ เวลาที่ยุโรปนะคะช่วงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นช้ากว่าที่ไทยประมาณ6ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็ชมบรรยากาศใบไม้ร่วงนะคะในช่วงฤดูปลายแล้วนะคะก็ชมต้นไม้ที่แสนสวยงามนะคะก็เป็นใบสีเหลืองนะคะแต่ว่าพี่ติ๋วก็ยังไม่ได้ไปเดินป่าเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ฝนนะคะก็เลยคือไม่สภาพอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะกลัวไม่สบายด้วยนะคะ เราก็ได้แต่มาเดินอ้อมแอมแถวใกล้ๆเมืองเรานั่นเองค่ะ ชมใบไม้นะคะก็สีแดงนะคะสวยทั้งต้นเลยนะคะแต่เสียดายนะคะเมื่อ2วันก่อนนี้ยังไม่แดงเลยนะคะยังเป็นออกสีม่วงๆคล้ำๆอยู่นะคะแต่มาวันนี้นะคะผ่านไปแค่ 2-3 วันนะคะร่วงหมดเลยค่ะเสียดายมากเลยค่ะถ้าเป็นไปได้นะอยากหยุดนะคะ <laughs> ไม่ให้ใบไม้ร่วงนะคะช่างสวยงามเลยจริงๆนะคะ พี่ติ๋วชอบมากเลยค่ะในช่วงฤดูกาลนี้นะคะเพียงแต่ว่าเขาไปไวมากนะคะ ค่ะตอนนี้พวกเราก็เดินต่อนะคะชมวิว สองข้างทางสวยๆนะคะ ค่ะในส่วนที่เราเดินอยู่นี่ก็คือเป็นเส้นทางถนนที่จะไปปราสาทนะคะแต่นี้เป็นจุดศูนย์กลางย่านการค้าของเมืองErbachนั่นเองค่ะ แต่วันนี้นะคะพี่ติ๋วไปไม่ถึงปราสาทนะคะเพราะว่า คือมันค่ำก่อนนะคะเพราะว่าถ่ายภาพไม่ค่อยสวยนะคะก็เลยได้เก็บบรรยากาศแต่ช่วงเย็นๆแล้วก็อาคาร ตึกอาคารใน เขตเมืองนั่นเองค่ะ ค่ะไม่ได้มาเดินนานก็ใบไม้ก็ร่วงไปเกือบหมดแล้วนะคะที่เราเห็นอยู่ก็ไปหมดแล้วค่ะ ค่ะเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะคะก็เป็นวันเสาร์นั่นเองนะคะก็ผู้คนจะไม่ค่อยเยอะนะคะก็ส่วนมากนะคะอากาศหนาวเย็นส่วนมากก็จะอยู่กับครอบครัวนะคะตอนนี้เดินมาได้ สักพักหนึ่งพี่ติ๋วก็วกกลับแล้วค่ะซื้อพอดีผ่านร้านเอเชียช็อปก็เลยซื้อของที่ร้านเอเชียช็อปนิดหน่อยนะคะก็เลยกลับนะคะก็พาเพื่อนๆพี่น้องนะคะมาชมบรรยากาศนิดหน่อยค่ะ ชมใบไม้ร่วงนะคะสีสันสวยงามมากนะคะ ค่ะนี่ก็บริษัทขายพลาสติกเกรด A ของเยอรมนีนะคะที่ผลิตโดยบริษัทของเยอรมนีนั่นเองค่ะ ก็ภายในร้านค้าก็ยังเปิดอยู่นะคะเพราะว่าในช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วง 18 นาฬิกานะคะเขาน่าจะเปิด ถึงประมาณ 19 นาฬิกานะคะ ค่ะฝั่งตรงข้ามไฟแดงที่พวกเราเห็นนั่นก็คือเมืองมิเชสตาร์เมืองที่พวกเราอาศัยอยู่นั่นเองนะคะคนละฟากฝั่งของ Erbach นั่นเองค่ะ ในที่สุดเราก็ข้ามไฟแดงมาถึงฝั่งเรานะคะก็ท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์นะคะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ติ๋วด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ